สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Gen the mighty gamer อีกครั้งนะครับ ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกม Roblox แก้เครียดจากการที่ผม โอ้ย หน้าจอดับ จากการที่ผมเล่นเกม Epoch ไม่ผ่านด่านที่ 5 นะครับ มา ครั้งนี้ผมจะเล่นแบบ Slender Play now Play now โอเค Welcome to Roblox ขอโทษนะครับที่ภาพเอียงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวภาพไม่ชัด เดี๋ยวจากเริ่มเข้าเกมแล้วเดี๋ยวภาพก็จะชัดเองครับ Slender โอเครอมัน นี่แหละครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมันรอโหลดอยู่ 3เดี๋ยวมาเตรียมเล่นกันเลยครับ 3 2 1 เย้มาแล้วครับนะเปลี่ยนด้านหน่อย ครั้งนี้ผมใช้อีกเครื่องเล่นแทนนะครับ เพราะว่าเครื่องอีกเครื่องนึงโหลดเกมนี้นะโอเคมา เกม Roblox ผมชอบเล่นแบบ First Person Preview มากกว่า Third Person Preview นะครับ โอ๊ย แสงไม่ชัดแป๊บนึงครับ ขอปรับแสงนิดนึง ดัง โอเค ไม่ชอบเล่นแบบนี้ชอบเล่นแบบ D-pad Setting โอ้โห คนตายแล้วครับ ตายกันเต็มเลยอ๋อนี่อะ D-pad โอเค เล่นแบบใช้ไฟฉายครับ นี่เสียงเดิน โอเค เฮ้ย Slender Slender มาถึงตายเลยลางลายนะเนี่ยเรา ขอนั่งก่อน โอเคนะอึชชึชตึชโอเค First person preview เฮ้ย first ชอบใช้ไฟฉายมากกว่าคบเพลิงโอเคเสียงเดินนี่มันเหมือนเสียงประทัดเลยเดี๋ยวเสียงคนตายนี่นาไปดูชั้นสองกันเฮ้ย โอ้ตายอีกแล้ว เสียงร้องโหยหวนแบบนี้แปลว่าคนตาย ตายกันเต็มเลย โชคดีนะครับที่ผมยังไม่แต่ขอบอกไว้ก่อนถ้าผมตายครบ3รอบเมื่อไหร่ ขอเลิกทันที ผมแค่มาเล่นแก้เครียดไม่ได้เล่นให้เครียดกว่าเดิมนะครับ นะ มองไม่ค่อยชัดมีคนตามมาครับ โอเค ไง โอ้มันวิ่งเร็วอ่ะ ปิดประตูเพื่อความปลอดภัยครับแป๊บนึง ปิดประตูเพื่อความปลอดภัย รู้สึกปลอดภัยขึ้นมา ปิดประตูเอาไว้กันไม่ให้ Slender เข้านะครับ ตืด เสียงเพลงไม่ค่อยน่าไว้ใจ แบบนี้ก็ไม่สนุกดีถ้าเอาแต่ปิดประตูเพราะงั้นเราต้องเปิดครับ เปิดไม่ติดอ่ะ เปิด เปิดนั่นแหละ เฮ้ยอี Slender โอ้มันไปแล้ว ไม่นึกเลยนะเนี่ยว่ามันจะมาดักหน้าประตู ใครจะไปรู้ว่าแกมาดักหน้าประตูเล่าอี Slender ทำไมแกต้องมาดักหน้าเราด้วย เราอยู่ของเราดีๆอยู่ๆมาดักหน้าทำเพื่อ เมื่อกี้อยากรู้ว่ามันอยู่ไหนเลยเปิดประตูออกไปเพราะเดี๋ยวกลัวไม่มาตอนนี้ตายไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง ถือคบเพลิง ไม่เอาครับใช้ไฟฉายเปิด โอเคขึ้นชั้น2กัน เฮ้ยเสียงมาจากด้านล่าง เดี๋ยวว่าเสียงมาจากตรงนี้โดน Slender วิ่งไล่ มันวิ่งหนีอะไรมา นี่ก็วิ่งหนี ไอ้โหลไม่ได้วิ่งหนี ไม่ใช่มั้งนี่คงไม่ได้วิ่งหนี เสียงตายมันอยู่ใกล้ๆเนี้ย ไปหา Slender กันเถอะครับ วันนี้เราจะมาหา Slender Man น้อยกันนะครับ เพราะถ้าเราไม่ตามหามันมันก็จะไม่มัน โอเคอี Slender เอาปิดประตู นั่นแหละรู้สึกปลอดภัยเอ๊ะเดี๋ยวนะ แต่สงสารในคนที่มันยังอยู่ด้านในดูดิครับขีดเลือดยังอยู่เลย นั่นไงมีคนตายแล้วขีดเลือดสีแดง โอ้ตายเพิ่มอีกคนแล้ว เปิดดิ เฮ้ย Slender นี่นา มันดักหน้าอยู่นั่นไงเนี่ย เฮ้ยมีผมมีใส่หมวกซะด้วย Slender Man ดรอ สงสารสงสารนะโดนดักหน้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฉียด Slender Man หันมาเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยใครปิดประตูเออ ไอ้ ใครมันมาปิดประตูวะ คนกำลังจะวิ่งหนีแท้ๆมาปิดประตู นิสัยไม่ดีเลยนะ ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ตายเลยเห็นไหม ใช้ไฟฉายเหมือนเดิมนั่นแหละ ปึ๊บเปิดเปิด นั่นแหละครับ เมื่อกี้ตายไปแล้วใช่ไหมครับสองรอบ อีกรอบหนึ่งแล้วผมพอแล้วนะครับ เฮ้ย Slender อยู่ไหน Slender หน่อย Slender น้อย Slender น้อย Slender น้อยเปิดปิดไฟโอ้ย Slender Man warp มาเอ้า Slender Man นอนอยู่เอาลุกขึ้นมาแล้วโอ้ อะไรวะเนี่ยอยู่ Slender Man warp มา ไม่ไหวแล้วครับ อีกตาเดียวพอสำหรับชีวิตครับเพราะเดี๋ยวจะทำให้เครียดแทน โหคนร้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีสเลน โอ้ เอาไหม มันบุกมาถึงด้านหน้าเลย มันช่างโหดร้าย เอ้ยอี Slender โอ ให้เห็นหน้าเต็มๆเลย ตายเลย อี Slender นั่นไงคนตายเต็มเลยนะ Slender Man มันอยู่ไหนอะ อย่าวิ่งมาครับเฮ้ยมันดักหน้าเออ ไฟฉายหลดเลย โค้มีคนมาต่อเต็มเลย โดมิโนชัดๆเฮ้ย เฮ้ยติดติด เฮ้ยติด อะ ตัวด้านล่างตายเฉย เฮ้ยทำไมตัวบินได้เฮ้ยเดี๋ยวผมตัดตอนที่มันบั๊กเลยนะครับขอตัดตอนก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้มันหายบั๊กนะครับแต่เวลาสำหรับเราใกล้หมดแล้วนะครับ โอเคแต่ เอาขอรอบสุดท้ายแล้วครับ เอา เฮ้ยเดี๋ยวดิ ถือไฟฉายก่อน เฮ้ยเปิดประตู เออ นั่นแหละ เฮ้ยมันมีที่หลบภัยอ่ะ โหเสียงมาจากด้านหลัง ไหนไหนไหนไปดูหน่อยดิ เป็นคนอยากรู้อยากเห็นครับโอ้โหรวย ปิดประตูปิดประตู โชคช่วยครับปิดประตูทัน โอเคไป ที่หลบภัยชั้นหนึ่ง แบบนี้ก็ไม่มันอีกแล้ว ผมมันชอบคนชอบอะไรมัน เฮ้ยมัน อ๋อ จะเปิดดู อี Slender มันยังยืนอยู่เลยครับ ส่องไม่เห็นเลย อย่าหันหน้ามานะอย่าหันหน้ามา ชอบหลบกันนักใช่ไหมตัวที่อยู่ด้านในเปิด Slender เข้าไปอ้ว ตายอี Slender ตาย ชอบหลบอยู่ด้านในนักใช่ไหมเปิดประตูเลย เฮ้ย อะไรกูเปิดประตูเลย ตายหมดเยอะ ตายหมดเลย คนมันเกลียน ไหนเปิดประตูดิ เฮ้ยเปิด อยากเห็น โอ้ย ไม่อยากเห็นแล้ว ตาย ตายเต็มเลยเฮ้อฮ่าฮ่า เปิดอีก ไปด้วยไปด้วย Slenderman ไหนครับถือคบเพลิงรอเลยโอ้ยเผา Slenderman เออ สำหรับวันนี้ผมก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเล่นมานานกันพอสมควรแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่อยากเล่นแบบนี้ก็ไปโหลดแอปที่ชื่อว่า Roblox ROBLOX นะครับ ผมขอปิดท้ายด้วยการเล่นครั้งสุดท้ายครับ อะไรเนาะ โอ้ย Slenderman เหล็กอุ้ย warp Bye, see you again yesterday. Ho la la la. Yeah.